ไหนว่าไม่ลืม ไม่ลืมไม่ลืมเมื่อเดือนคู่ฟ้า ไม่ทันแสงเดือนจะเลือนหลีกคล้อยเมื่อเธอเมฆน้อยจะคล้อยผ่าตา ไม่ทันตะวัน ลับฟ้า ก็ลืม ไหน ว่า ไม่ลืม ไม่ลืมไม่ลืมชั่วเดือนปี ไม่จริงเมื่อคำพูดเลยสักครั้ง ไม่จริงมันดังพูดเลยสักที ไม่ทันถึงปี แล้วพี่ ก็ลืม นักคำพูดชายพูดง่ายฟังยาก พูดจาซ้ำซากปากว่าไม่ลืม พอมีรักสองเมื่อครองอกเขา ก็พลันทิ้งเราเปลี่ยนใจลงลืมนี่แหละนิสัย ผู้ชายชอบลืม ไหนว่าไม่ลืม ไม่ลืมสัญญาที่เคยผูกพัน จะเอาแน่นอนอะไรกับเขาเมื่อยามใกล้เราก็ทำปากหวานพูดพลัำรำพัน ว่าจะไม่ลืมผู้ชายนักโทษผู้ชาย ไม่ทันผู้ใด ก็ลืม ผู้ชายนักโทษผู้ชา
อนิจจา
ย ไม่ทัน
ความคิดของสโนในขณะนี้
ผู้ใด ก็ลืม ผู้ชายนักโท
ทั้งเจ็บ
ษผู้ชา
ทั้งอาย
ย ไม่ทัน
ไหนจะลูกในท้อง
ผู้ใด ก็ลื
ห่วงสโหนเหลือเกิน
ม
เข้าไปหาสโหนจะได้คุยกับสโหนเขาบ้าง
ไหน ว่า ไม่ลืม
เจ้าแผน ประตูเข้าหาสโน แต่ท่าที่เห็นสโนกำลังจะฆ่าตัวตาย